สวัสดีครับ พบกับช่างตุ้ยนะครับผมนี่เราอยู่อำเภอหนองไผ่ ฝนก็เริ่มมาแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะ มาให้ดูอะไรนะ เกี่ยวกับเรื่องเฟือง คันที่เราเคยแปลงเคยทำไป มีปัญหาเราดูแลให้ สาเหตุที่เฟืองหัก นี่ครับผม หนึ่งมาอ้วน
ไม่ได้ประกอบหรอก
อันนี้เราก็ทำการ เปลี่ยนตัวนี้นะ ตัวนี้ก็พังเดิมเป็น SK ขอเอ่ยชื่อหน่อย แต่ตัวนี้เราเปลี่ยนเป็นของยี่ห้อนี้นะ ก็งานที่เราคว้านก็จะมี เปลี่ยนตัวนี้เป็นแบบของ by ช่างตุ้ย และ อีกอย่างหนึ่งที่เราจะบอกคือช่างคว้านเดี๋ยวนี้เก่งๆเยอะนะครับผม ครั้งแรกที่เราทำเราจะไม่รู้นะ เราจะมาเห็นอีกทีหนึ่งต่อเมื่อเรา เปิดก้อน เปิดฝาออกมา หนึ่งแนวระนาบของเฟือง ในการกินถ้าศูนย์ไม่ตรงหรือเฟืองเฉียงก็จะเฉียง ถ้าตรงก็จะเต็มหน้า แต่อย่างเงี้ยคือเราลองวัดแล้ว เฟืองอ้วน ลองดู center อันนี้จะเป็นเฟืองแท้ที่เราสั่งมาให้ลูกค้านะครับผม และชุดนี้เป็น22 33ยี่ห้อเดียวกัน ก็น่าจะตก10กว่าปีแล้วนะ เดิมลูกค้าจะมีปัญหาเรื่อง 18 ฟันระเบิด เราแก้ให้แล้วตอนนี้โอเคครับผม แล้วก็มาขยายลูกปืนสองฝั่ง แรก ๆ ก็จะมีปัญหาหน่อย หลังๆเราก็แก้ให้ลูกค้านะครับผม แต่ทีนี้เรามาดูเหตุ และผลคือลองวัด เฟืองกระด้งที่ลูกค้าซื้อมา กับที่เราจัดมาให้ของแท้ แตกต่างกัน 2 มิลนะครับผม มันเลยเบียดทำให้เฟืองหัก นี่จะเป็น10เพลาใหญ่ แปลงลูกปืน 1 2แล้วก็3แล้วก็เพลาแขนนะครับผม ตามแบบ by ช่างตุ้ยเลย รถลูกค้าผมดูแลให้เต็มที่มีปัญหาผมเคลมให้ไม่ต้องกลัว